สวัสดีค่ะ รายงานสดจากสนามกอล์ฟนัทเทิลรังสิตกอล์ฟคลับนะคะอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆ หน้าแปลงหมายเลขที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แปลงนี้ค่ะ เนื้อที่ สี่ ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบ ตารางวาค่ะ เสนอขายตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ จะสดจะผ่อนโทรเข้ามาคุยกับคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ นัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ โฉนดพร้อมโอนทุกวันนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ อยู่ติดเลคและวิวสนามกอล์ฟนะคะ พื้นที่สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศหลังจากที่แมคโครเข้าเคลียริ่งพื้นที่นะคะ เป็นบรรยากาศหลังจากฝนตกนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ นัดชมที่ดินได้ทุกวันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ตรงข้ามกับบ้านหลังนี้นะคะ สนใจนัดชมที่ดินได้ค่ะ สวัสดีค่ะ